สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันณรดาก่อสุวรรณนะคะกับ Most Insight ค่ะ และวันนี้รู้ทันเทคโนโลยี อีก สอง วันเท่านั้นเราก็จะได้เล่นน้ำสงกรานต์กับเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยของเรา เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะที่บรรดาพี่น้องจะได้มาพบปะสังสรรค์กัน บางคนนั้นอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว และบางคนก็อาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะได้กลับมาหลังจากเทศกาลสงกรานต์เป็นความกังวลของหลาย ๆ หน่วยงานขององค์กรที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุจากการจราจรนั่นเอง และวันนี้ค่ะรู้ทันเทคโนโลยีก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกับแอปพลิเคชันที่จะสามารถกำหนดในเรื่องของพฤติกรรมการขับรถของคุณผู้ชมได้ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะกับ Most Insight และก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่น่าสนใจที่จะเข้ามาช่วยกำหนดพฤติกรรมในการขับรถของคุณผู้ชม แนนมีข้อมูลแล้วก็สถิติที่น่าสนใจในเรื่องของอุบัติเหตุจากการจราจรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ข้อมูลนี้นะคะแนนได้มาจากเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุค่ะ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้ที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุนั้นรวมทั้งสิ้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย ในขณะที่เสียชีวิตไปถึง หกพันแปดร้อยสามสิบสี่ ราย และในขณะที่ข้อมูลของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน มีการสรุปสถิติในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือว่า เจ็ด วันอันตรายในช่วงของสงกรานต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา เริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อมูลพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ในขณะที่มีผู้เสียชีวิตถึง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย และบาดเจ็บอีก สามพันสี่สิบ ราย ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สถิติวันไหนสูงที่สุดค่ะ สำหรับข้อมูลสถิติ เจ็ด วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือเมื่อปีที่แล้วนั่นเองค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สามร้อยยี่สิบหก ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า ราย บาดเจ็บ สามร้อยสี่สิบสอง คน วันที่ สิบสอง เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต หกสิบสอง ราย บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบหก คน วันที่ สิบสาม เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน หกร้อยห้าสิบหก ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสอง ราย บาดเจ็บ หกร้อยแปดสิบแปด คน วันที่ สิบสี่ เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สี่สิบห้า ราย บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน วันที่ สิบห้า เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สามร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบเจ็ด ราย บาดเจ็บ สี่ร้อยสิบเก้า คน วันที่ สิบหก เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบ ราย บาดเจ็บ สามร้อยสี่สิบสี่ คน วันที่ สิบเจ็ด เมษายน เกิดอุบัติเหตุจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามสิบหก ราย บาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุพรรณบุรี ในขณะที่จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิต หรือมีเหตุการณ์สูญเสีย รวมด้วยกัน ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดตราด จังหวัดปัตตานี จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดระนองค่ะ และจากข้อมูลสถิติดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าในวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กลับมีผู้ที่สูญเสียจากการขับรถบนท้องถนนมากที่สุดในรอบ เจ็ด วันอันตรายในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ จึงมีงานวิจัยนะคะระบุถึงสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ นั่นก็คือคนรถแล้วก็ท้องถนนหรือสภาพการจราจรนั่นเองค่ะจึงเป็นที่มาของทางศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า เน็กเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยหน่วยวิจัยสารสนเทศการสื่อสารและการคำนวณได้ทำงานร่วมกับสมาคมวิจัยวิทยาการขนส่งแห่งเอเชีย มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า SAFEMATE เกิดขึ้น เพื่อเป็นการช่วยรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่ให้ปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไปและผู้ที่ขับรถสาธารณะนั่นเองค่ะ ต่อไปนี้คุณผู้ชมจะไม่ต้องกำพระแต่แนะนำให้กลุ่ม SAFEMATE แทนนะคะ เพราะว่าจะช่วยควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยระหว่างการขับขี่บนท้องถนน ถือว่าเป็นคำโฆษณาเชิญชวนที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นเข้ามาใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชัน SAFEMATE มากๆเลยทีเดียวค่ะ แอปพลิเคชัน SAFEMATE ตัวนี้นะคะเป็นระบบประเมินพฤติกรรมการขับขี่บนท้องถนนผ่านทางสมาร์ทโฟน เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่สนใจอยากจะใช้ SAFEMATE ตัวนี้ในการป้องกันภัยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ SAFEMATE ตัวนี้ยังเป็นเครื่องมือวัดระดับความปลอดภัยในการขับขี่ เน้นความสะดวกในการใช้งานและก็เข้าถึงได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้นะคะ SAFEMATE นั้นยังมีระบบคิดคะแนนประเมินการขับขี่ พร้อมกับเก็บประวัติการขับรถ แล้วก็แสดงข้อมูลออกมาเป็นรายสัปดาห์ สามารถแชร์ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อนำมาใช้ปรับปรุงพฤติกรรมการขับขี่ได้อย่างดีเลยละค่ะ แอปพลิเคชัน SAFEMATE ตัวนี้นะคะจะทำการตรวจจับพฤติกรรมของผู้ที่ขับขี่บนท้องถนนแสดงผลผ่านทางหน้าจอด้วยสัญญาณเตือนแสดงของแถบสามสี นั่นก็คือสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีส้ม สำหรับการประมวลผลการขับขี่แบบเรียลไทม์นี้นะคะเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับคนที่มีพฤติกรรมในการขับรถแบบอันตราย มีการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด รวมถึงชอบเบรกและก็เลี้ยวกระทันหัน จะมีการแจ้งเตือนทันทีนะคะที่เครื่องด้วยเสียง และก็เครื่องหมายตกใจบนหน้าจอค่ะเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เจ้าแอปพลิเคชัน SAFEMATE ตัวนี้จะมีการประมวลผลพฤติกรรมของผู้ขับขี่ผ่านทางหน้าจออีกหนึ่งครั้ง โดยจะบอกออกมาเป็นเกรดเลยนะคะ เหมือนเวลาที่คุณผู้ชมสอบนั่นก็คือ A B C D หรือติด F เลยทีเดียวค่ะ พร้อมกราฟแสดงการใช้ความเร็วตลอดเส้นทาง สามารถเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ เน็กเทค ได้ด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญนั่นก็คือผู้ที่ขับขี่รถยนต์ส่วนตัว บริษัทขนส่งสินค้า และบริษัทที่ให้บริการโดยสาธารณะนั่นเองค่ะ
ถ้ามีแอปพลิเคชันที่ทำให้คุณเนี่ยขับรถอย่างมีสติขึ้น แล้วก็มีการรายงานพฤติการการขับรถของคุณคุณจะรู้สึกไงครับ
อ๋อ ก็ดีนะครับ ทำให้เอ่อคนขับขี่ได้รู้ แล้วก็วางแผนต่อการเดินทางได้ แล้วก็ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็อาจจะช่วยลดเอ่อการเกิดอุบัติเหตุได้
ก็จะดีมาก มาก <laughs> ถ้ามีอย่างนั้นนะคะ
อืม
อืม
แล้วมันจะทำให้เรามีสติขึ้นไหมถ้ามีการเตือนเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะมีสติมากขึ้น
อ่ารู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจในการเดินทางมากขึ้นค่ะ
ก็รู้สึกดีเพราะว่าอย่างน้อยมันช่วยเตือนสติเราถึงแม้แบบเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยจอดรถอย่างเงี้ยอาจจะหยิบมือถือขึ้นมาลงมาเล่นอย่างเงี้ยแบบพอรถไปมันก็ตึ้งขึ้นมาอาจจะบอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วถ้าเราขึ้นรถยนต์โดยสารที่มีคนขับรถใช้แอปพลิเคชันนี้เราจะรู้สึกไงครับ
ก็เอาไปเจาะหูเลย เนี่ยถ้าสมมติคนเมาขับหรือรถทงรถทัวร์รถมงรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยแอบลงแอบหลับทำไงตอนคืนใช่ไหมเอาไปเจาะหูเขา
ก็รู้สึกว่าดีนะที่ได้มีโปรแกรมชุดนี้ได้เตือนสติคนขับรถเพราะว่าถ้าอืมเอ้าทางโค้งเนี่ยคุณขับเร็วเสี่ยงนะทางโค้งอันตรายเนี่ย แล้วก็ คือทุกวันนี้อ่ะ อันตรายมันก็เยอะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีเหมือนรถกระบะบางคนขับเร็วแล้วมีเด็กยืนเกาะรถท้ายเอาเบรกกระทันหันเด็กพลาดล้มลงไป รถ ทับหัวแบนอย่างเงี้ยก็เออ มันก็ดีที่ว่ามีโปรแกรมอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ให้กับลูกหลานเราหรือว่าประชาชน
อ่าก็ดีครับทำให้เรารู้ว่าควรจะไปไหนยังไงแล้วก็รู้สภาพตัวเองครับ
ดีค่ะก็ได้คอยบอกด้วยคอยเตือน
แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่ใกล้เข้าเทศกาลสงกรานต์แล้ว ถ้าคนขับรถโดยสารทั่วไปไงครับ เอาไปใช้ จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะจะได้แบบว่าคอยเตือนแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เรื่องของการระมัดระวังมากขึ้นเพราะบางทีเราอาจจะมีการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือการอาจจะคุยกันในรถเงี้ยครับมันก็จะช่วยได้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปเมื่อทราบว่ามีแอปพลิเคชัน SAFEMATE ตัวนี้มาช่วยกำหนดพฤติกรรมในการขับขี่บนท้องถนนนั้น รับรองว่าใครโหลดมาแล้วลองใช้ดูนะคะ ได้ผลดีเยี่ยมเลยทีเดียว แนนจะเป็นอีกคนนึงค่ะที่จะโหลดมาใช้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ เน็กเทค ยังกระซิบมาอีกด้วยนะคะว่าใครที่เป็นกังวลในเรื่องของการเปลืองพลังงานหรือว่าแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือ บอกเลยค่ะว่าข้อมูลนี้ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมงเท่านั้น หรือครึ่งหนึ่งของเกม Candy Crush ที่ทุกคนชอบเล่นกันเป็นประจำนั่นเองค่ะ และใช้ข้อมูลประมาณ หนึ่ง เมกะไบต์ต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งในสาม ของการดู YouTube เท่านั้นเองค่ะ
ทุกวันนี้ อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นมากมาย คุณเคยรู้หรือไม่ว่า อุบัติเหตุบนท้องถนนส่วนใหญ่ เกิดจากพฤติกรรมการขับรถที่ไม่ปลอดภัย SafeMate เป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณขับรถอย่างไร SafeMate คือแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่คอยช่วยประเมินการขับรถของคุณให้ปลอดภัย SafeMate จะประเมินการขับรถแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนในรูปแบบของเสียง และไอคอนบนแผนที่ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวกระทันหัน การเปลี่ยนเลนกระทันหัน การเบรก เร่งกระทันหัน การขับรถเร็วเกินความเร็วที่กำหนด นอกจากนี้ SafeMate ยังสามารถบันทึกประวัติการเดินทาง ระยะทาง และเวลาที่ใช้ พร้อมทั้งให้คะแนนการขับรถ และสามารถแชร์ลงใน Facebook ได้ทันที เพื่อพัฒนาการขับรถของคุณในครั้งต่อไป คุณสามารถดาวน์โหลด SafeMate ได้ที่ iOS App Store และ Google Play Store ให้ SafeMate เป็นเพื่อนคุณตลอดการเดินทาง เพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่ Google Play นะคะหรือว่า App Store ค่ะ นี่คือช่วงรู้ทันเทคโนโลยีที่แนนนำแอปพลิเคชันดีๆ แบบนี้นำมาฝาก และต้องขอขอบคุณนะคะทีมพัฒนาที่สามารถคิดค้นแอปพลิเคชันดีๆ แบบนี้มาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นดรเฉลิมพลสายประเสริฐ คุณธัญสิทธิ์ผลประสิทธิ์ และกลุ่มวิจัยพฤติกรรมเชิงลึกเพื่อชุมชนและอุตสาหกรรมบริการและรวมถึงศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า เน็กเทค ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นี่คือแอปพลิเคชันดีๆ ที่แนนนำมานำเสนอในช่วงของรู้ทันเทคโนโลยีก่อนจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แอปพลิเคชันคือตัวหนึ่งที่จะมาช่วยชีวิตของคุณผู้ชมได้ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเดินทางบนท้องถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์กับ เจ็ด วันอันตราย นั่นก็คือสติของตัวคุณผู้ชมเองฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่วง MOST INSIDE นั้นหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันณัฐดาก่อสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกับเรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องโนอาห์กล่าวถึงมหาวิบัติที่จะเกิดขึ้นในเรื่องใด เอ็ม เอ็น หนึ่ง ภูเขาไฟระเบิด เอ็ม เอ็น สอง น้ำท่วมโลก ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้ที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์ สาม รางวัล รางวัลละ สอง ใบ พร้อมบัตรโยนโบว์ลิ่ง สาม รางวัล รางวัลละ สอง ใบ